Sáquetel y Pate es buena sensación, Sáquetel y Pate es lo si sí es el sol, Sáquetel y toda confusión, Sáquetel y Pate es alucinación. สวัสดีครับวันนี้พามาซื้อย่านอะไหล่รถยนต์นะครับในอเล็กซานเดอร์โรสครับเป็นเหมือนร้านขายอะไหล่ในวอลจักรอะครับคือบางอย่างเนี่ยคือผมว่าซื้อวอลจักรเมืองไทยก็มีพร้อมอยู่นะครับแต่ว่าในแบรนด์ของรถยนต์ยุโรปเนี่ยอะไหล่บางอย่างไม่มีอย่างเช่นไปขัดน,น้ำฝนอย่างเงี้ยใครไปหาซื้อวอลจักรเนี่ยก็จะแบบว่าไม่มีขายเราก็จะสั่งจากอาลีบาบาบ้างบางทีก็ส่งมาแบบข้างเดียวกัน2องอันทั้งๆท,ท,ที่มันต้องมีทั้งซ้ายกับทั้งขวาผมเคยเจอตอนซื้อนะครับก็แนะนําว่าให้มาทีีน่น ก็จะมีหลายร้านอยู่นะครับขายอะไรรถยนต์ผมไม่ได้มานานมากแถวนี้เก,ก็จะเหมือนกับวรจักร้ันม่อมีเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับคนท้องถิ่นขายอยู่ค่อนข้างจะเยอะคือร้านเนี่ยจะอยู่หลังอเล็กซานเดอร์วิลเลจฟู้ดเซ็เเขาเรียกอเล็กซานดราครับถ้ผมจำไม่ผิดนะคือคือที่เนี่ย เขาจะไม่ได้แบบว่าเป็นร้านแบบเหมือนคลองถมที่แบบเยอะมากและใหญ่มากๆแต่เขาจะใช้พื้นที่ใต้ตึกข้างบนเนี่ยจะเป็นที่พักอาศัยขายสินค้าแบบนี้ครับก็จะมีหลายอย่างอยู่แถวนี้นะครับก็มีคนสิงคโปร์บอกว่าสามารถมาหาซื้อได้ที่นี่ผมก็ไม่ได้มานานมากน่าจะเกือบสิบไปีไม่รู้ร้านเขายังอยู่หรือเปล่านะครับโควิดปิดไปหมดแล้วขายเป็นออนไลน์กันหมดแล้วผมจําได้ว่าจะอยู่ด้านหลังของฟู้ดคอร์เนี้ คือย่านตึกตรงนี้เดี๋ยว,ยวผมขึ้นไปถ่ายให้ชมนะครับเหมือนเป็นร้านซ่อมรถยนต์นะนี่ครับรถยนต์ที่เสียพวกโชค๊คเครื่องยนต์ถ้าจะไม่เข้าศูนย์ก็จะมาซ่อมกันที่นี่ครับแถวอเล็กซานเดอร์เนี่ยครับอเล็กซานราผมเรียกไม่ถูกไม่แน่ใจว่าจะเรียกยังไงนะครับ,แ,รบ,รรรบแต่ว่ากดในแบบมาอเล็กซานราฟูลเซ็นเตอร์นี่ยครับเขาจะเป็นที่ที่ซ่อมรถยนต์สังเกตดูว่าเหมือนกับว่าไม่ได้อิงกับแบรนด์ไหนก็คือซ่อมได้ทุกๆแบรนด์มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ย่านนี้หมดเลยจะอยู่โซนตรงนี้ครับเนี่ยยามาฮ่าฮอนด้าูุูกิคาวาซากิดูคาตี้ก็มีสามารถซ่อมได้เฮ้ยหรือขายด้วยมั้ครับเนี่ยเขาขายด้วยซ่อมด้วย่โซนนี้น่าจะขายถัดไปน่าจะซ่อมางร้านนี้น่าจะขายเ<แ>นี่ยครับก็จะเป็น ที่สําหรับใครอยากมาซื้ออะไรถ้าไทยไม่มีแล้วไหนๆแวะมาเที่ยวสิงคโปร์ก็แวะมาได้นะครับร้านที่ผมซื้อโอ้ยังอยู่ครับร้านที่ผมซื้อเคยซื้อทั้งสองร้านเลยออโต้ยูไนเต็ดมอเตอร์กับร้านอัลฟาพาร์ทเนี่ยครับที่มีคุณลุงกัน,นั่งอยู่ด้านหน้าก็ยังขายกันอยู่เหมือนเดิมนะครับลักษณะร้านจะเป็นตึกเป็นห้องเดี๋ยวผมไปถามผมอยากได้อ่าใบปัดน้ำฝน ของวีโต้เด็ดเป็นยูหกสามเก้าฮัลโหลอ่าแอมป์บอลแบงก์ก็อ่า I need to find อ uh, ่า apartment of wafer back size of Vito Mercedes Vito เด็ดเป็นยูโซลี่วีโต้ Mercedes Vito โอ้ No sell วันอ่ะวันเยอะวันอ้อวันอ่าเด็ดเดียวยี่สั้นชูเท้าสั้นชูเท้าสั้นไหนสิอ่าอ่า no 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 โฟร์ชินโฟร์ชิน back size โซลี่วีโต้ Thailand เยอะ Thailand No sell ยูวันบ b ไฮบีไฮบีไฮ how many inches all i one how much is it uh b high one is uh you one is a h หนึ่งห้า o u one is u big new น high อะ b high yes i i am not exactly sure about the length 1 6 inches 16 inches oh okay okay thank you okay o u one นับ one one all i one ผมไม่ได้มาซื้อนานเลยครับคุณลุงแกก็ยังอยู่ above nine years ago i i bought some air filter from here Yes, uh, oh, but one after one COVID, one I, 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 I make uh, a content in YouTube for uh, the buyer of Mercedes in Bangkok. They can visit your shop. Oh. <laughs> I will create the content for you. <laughs> I will uh, make a point of location of your shop. Oh. I, but, but your shop can find the Google map. But I will send the link to them oh, if yeah. they want to visit you. Okay, <laughs> because in Bangkok, the European car part is uh, not much. Not much to sell. But in Singapore, it's available for sale. Yeah, but cheaper than Bangkok. <laughs> <laughs> I find a lot of uh, the shops that they selling apart. part about the viper Not available in Bangkok. Oh, yes <laughs> uh, especially at the back one, I <laughs> <laughs> I I I saw uh, the model of Vito in Singapore is a lot. Yes, yeah, but lot. but in Bangkok it's not <laughs> much, uh oh. few, <laughs> shorter, yes, yeah. shorter, yes. Some, someone, they got a the daughter to speak out the water. Ah. Uh, Hobbito. Vito, yes. But the one is a bit. Mm. <laughs> oh, he got. The, the best is take time to take photo. Huh? You take photo? Oh, I, I, I'm, I'm, so forgot. I forgot to take photo <laughs> before <laughs> yeah. I came here. So, okay, Vito. Behind what? Behind? Let me see. Six. Six, inches. Ah, yes. Yeah, yes, right. yes. Hold I do so many already. one, one, one uh, is 28. The right hand side 28. 28. This is a 15. This behind. 16. Ah, uh, 16. Behind 16. Ah, uh, 16. Then left hand side uh, is, uh, 18. 18. Oh, uh, you're so expert. Left side, <laughs> okay. The content is doesn't shown about the model of Vito, just presents only

This veto, Singapore no much. no much. No much. But I think much than Bangkok. Bangkok, <laughs> Bangkok, Bangkok Because Singapore no. Nissan. Bangkok is so few uh, few Veto yeah no. <laughs> no. A bit, a bit. no no much. xin lắp, no much. xin lắp, no the vehicle in hotel, they must uh, use uh, Mercedes Vito, uh, uh, five? a Mercedes veto. ah For it, toilet, yes. Yeah. Yeah. Seven yeah. years okay. ago, I, I, I take a grab And the grab uh available the veto for for, for my family. Oh, okay. Yes, that's why can carry a lot of Yes, a lot of people, yes, mm -hmm. in Singapore. Okay, how much is it? Uh 20, lah. twenty. 20. You have a special discount for a fairly you, buyer you, in you bangkok customer, you nineteen. Nineteen, okay. <laughs> <dollar Deel>. <laughs> deel, deel. Thank you very much. Deel, deel. You know how to say you do one check one. Okay. You must pull out the cap pull out okay install again oh you expertist h a n k you very much here you c a here I do it for you okay l i k you have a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  business c a r d but I bring out myself one I bring out myself one wow it's okay it's okay no no ลอทำมนี่กพิมพ์เจอถกพิ r พ์่ thank you ครับนี่ก็คือนำบัตรนะครับของคุณลุงครับของคุณลุงนะครับชื่อว่า auto unite motor motor ครับ ยูไนเต็ดนะครับยูไนเต็ดมอเตอร์นะครับมาที่อ่าอเรซนดราบีไฮฟู้ดเซ็นเตอร์อยู่ด้านหลังอ่ารน a a e าิสันด a e นเาวิ i e ลเลิอเชโอเคโอเคนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศการซื้ออะไรที่สิงคโปร์ครับ